月影重云后，黑夜萧索，孤影寥落，红歌笑。
สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกับช่อง Huaxia ของนัทอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นัทจะเล่าถึงความแตกต่างระหว่างนิยายกับซีรีส์ มีอนิเมะเข้ามาด้วย อะไรที่มีความเหมือนหรือความแตกต่างในนิยายบ้าง ตอนที่นัทจะเล่านะคะก็จะเป็นตอนที่สาม โดยอ้างอิงในนิยายเนาะ เพราะนัทเคยเล่าตอนที่สองมาแล้วค่ะ โดยตามหลักแล้วนัทจะยึดเวอร์ชันนิยายเป็นหลัก โดยจะนำซีรีส์และอนิเมะเข้ามาประกอบว่ามีความเหมือนต่างกันอย่างไร ซึ่งคราวที่แล้วนัทพูดนานแล้วค่ะว่ามันถึงตอนที่หลานจ้านจับเว่ยอิงได้ว่าเป่าเพลงว่างเซียนบนเขาพระสังกัจจายนั่นละค่ะเว่ยอิงจำไม่ได้แต่หลานจ้านจำได้ ซึ่งตอนที่จับได้ในซีรีส์นั้นก็โดนแซ่จือเตี้ยนฟาดไปหนึ่งทีแล้วสลบนะคะ นี่ก็คือจบตอนนั้นไปเลยนะ ในอนิเมะก็โดนฟาดเหมือนกันค่ะ ซึ่งฉากนี้เนี่ยก็คล้ายกับในนิยายมากเลยแหละ แต่ฉากต่อไปนี้ไม่มีในซีรีส์เหมือนในนิยายเลยคือ ฉากที่เว่ยอิงในร่างโม่เสวียนอี่บอกว่าตัวเองชอบหลานจ้าน ซึ่งฉากนี้นะคะในนิยายมันมีอยู่ในอนิเมะนะ คือเขาพูดประมาณว่าประมุขเจียงตามข้าแบบนี้ข้าลำบากใจ ข้าไม่ได้ชอบท่าน หมูเป็ดไก่ลาข้าก็ไม่ชอบ และที่ข้าชอบมากที่สุดคือหานกวางจิน คือที่พูดแบบนี้อ่ะเพราะจำได้ว่าหลานจ้านในชาติก่อนของตัวเองน่ะไม่ชอบคนแบบนี้ อย่างที่บอกนะว่าถ้าเป็นชาติก่อนหลานจ้านคงจะถีบเว่ยอิงออกไปนานแล้ว แต่นี่ผิดคาดมาก สิบสาม ปีที่ผ่านมาหลานจ้านพอ up skill ความหน้าด้านมาเต็มที่ แล้วหลานจ้านในนิยายพูดว่าดี เจ้าพูดเองนะว่าซานเว่ยอิงก็ว่าฮะฮะหลานจ้านเนี่ยเขาก็ลากกลับกูซูไปเลย ซึ่งตรงนี้ในซีรีส์นะคะ ไม่มีนะคะก็เข้าใจว่ามันติดเรื่องความวายมากเกินไป อาจจะโดนตัดฉากนี้ในจีน แล้วกลายเป็นว่าเว่ยอิงในเวอร์ชันซีรีส์ก็ไปฟื้นอยู่ในกูซู แล้วก็ไม่มีฉากที่ว่าเออเว่ยอิงอ่ะแซงว่าตัวเองยังเป็นโม่เฉียนอี่อะไรอย่างเงี้ยปกปิดหลานจ้านที่แท้จริงเขาก็รู้มานานแล้ว แต่เอาเป็นว่านัทจะเล่าว่าก่อนที่จะมีฉากนั้นน่ะ มันขาดฉากไหนไปบ้าง โดยการอ้างอิงในนิยายเป็นหลักนะ ซึ่งถามว่าพอลากกลับกูซูในซีรีส์ในนิยายเนี่ย กลับไปแล้วถามว่าลากกลับไปได้ยังไงนะคะในนิยาย คือหลานจ้านพี่เขาสูงมากนะคะ แต่ว่าอิงในร่างโม่เสวียนอี่ ตัวเล็กกว่าหลานจ้านถึงขั้นว่าในนิยายหลานจ้าน สามารถหิ้วคอเสื้อน้องโม่เสวียนอี้กลับกูซูได้เลย ซึ่งในนิยายมันจะมีตอนที่ลากกลับกูซูไปแล้ว ตัวเว่ยอิงนะรู้ว่ากูซูมีกฎข้อห้ามอะไรบ้าง ทั้งส่งเสียงดังทำคนรำคาญ อันนี้ทำไม่ได้ นี่เล่นแหกปากเลยค่ะ แต่หลานจ้านในอนิเมะเนี่ยมันมีฉากนี้ด้วยนะคะ ก็คือน่ารักมาก มีความเจ้าเล่ห์ ในเมื่อเว่ยอิงไม่ยอมเข้ามา เพราะคิดถึงเสี่ยวพิงกว่า อันนี้ก็คือเสแสร้งนะ หลานจ้านก็ล่อลาด้วยแอปเปิลนี่แหละค่ะ เป็นสิ่งที่หลานจ้านอัปเดตเวอร์ชั่นความหน้าด้านมาตลอด สิบสาม ปี คิดดูว่าจับเว่ยอิงได้เนี่ย พอรอกับกูซูไม่สงสัยอะไรเลย นี่ก็คือรักเขามากขนาดไหน ตัวน้องซือจุยกับจิงอีก็บอกนะว่าที่หานกวางจุนทำแบบนี้น่ะ ก็เพื่อที่จะปกป้องเจ้าอะไรประมาณนี้ ซึ่งทั้งในซีรีส์และนิยายมีการบรรยายในส่วนของอดีต ช่วงที่เว่ยอิงยังเรียนอยู่ที่กูซู และฉากจบตอนที่เว่ยอิงตามมาด้วย มันก็จะมีตอนที่เหมือนกับในอนิเมะด้วยคือตอนที่พี่ซีเฉินมาแล้วบอกหลานจ้านว่าวังจีกลับมาแล้ว แถมยังพาแขกกลับมาด้วย ซึ่งเว่ยอิงโดนคาถาปิดวาจา พี่ซีเฉินเลยบอกว่าวังจีกลับมาคราวนี้ หายากที่จะพาแขกกลับมาด้วย แถมยังดูดีใจอีกต่างหาก ซึ่งในนิยายนะเว่ยอิงยังคิดอยู่ว่าหน้าตาดีใจของหลานจ้านนั่นน่ะ มันหน้าตายังไง แล้วหลานจ้านน่ะ ใช้หน้าเดียวตลอดนะ เสียใจสะเทือนใจ หรือตอนมีความรัก พี่ก็หน้าตึง ส่งหน้าบึ้งตลอด และทีนี้เว่ยอิงโดนขังในอาสมวิเวกของหลานจ้าน แล้วหลานจ้านน่ะ ซ่อนเหล้าสุราจักรพรรดิแย้มสรวจเอาไว้สามไห โดยใช้กลิ่นจันหอมกลบกลิ่นเหล้า กะว่าที่ซื้อมาเก็บไว้ เผื่อว่าวันไหนเว่ยอิงกลับมา หลานจ้านจะให้ดื่มโดยที่ไม่ห้ามเลย นี่แหละค่ะ ทั้งในซีรีส์และอนิเมะน่ะ ตรงกับในนิยายนะที่บอกว่าหลานจ้านไม่เคยห้ามเลยในชาติสอง ซึ่งในชาติแรก หลานจ้านเป็นคนลงมือทำโทษเว่ยอิงเองกับมือ จนเจียงเฉิงน่ะสาปส่งหลานจ้านกันเลยทีเดียว ทีนี้เนี่ยมันจะมีตอนที่หลานจ้านไปอาบน้ำในนิยายนะคะ แล้วเว่ยอิงไปขโมยป้ายหยกผ่านทาง ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีในอนิเมะด้วยนะคะ แต่ว่าในซีรีส์เนี่ยเว่ยอิงตื่นแล้วเนี่ยก็เลยไปหาหลานจ้าน แต่ในนิยายน่ะสมัยก่อน สิบสาม ปีก่อน เว่ยอิงเขย่าทีเดียวก็พังค่ะ คาถาแบบปกป้องอะไรอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าอะไรตลอดกูซูคุ้มกันอะไรเงี้ย ต้องใช้ป้ายผ่านทางเท่านั้นถึงจะเข้ามาได้ แต่เป็นเพราะเว่ยอิงนั่นแหละ หลานชีเหลินเลยเพิ่มกฎบ้านจาก สามพัน ข้อ เป็น สี่พัน ข้อกันเลยทีเดียว ตระกูลหลานแห่งกูซู สืบเชื้อสายมาจากนักบวช แต่เรื่องความรักพ่อของแม่หลานจาน คือเป็นตำนานให้ลูกสืบต่อกันเลยทีเดียว พ่อกับลูกก็พอกันเลยค่ะเรื่องนี้ เว่ยอิงแอบดูหลานจ้าน แล้วเห็นรอยแส้วินัยบนหลังหลานจ้านคือ สามสิบสาม รอย ซึ่งฉากนี้ในซีรีส์ทั้งในอนิเมะก็มีนะคะ แต่มันจะเป็นฉากหลังจากที่เว่ยอิงย้อนอดีต ทำไมเว่ยอิงจะไม่รู้ว่ามันคือรอยแส้วินัย เพราะเจียงเฉิงเคยโดนเวินเฉาฟาดไปหนึ่งรอยเหมือนกัน แล้วก็หาทางลบ ลบยังไงก็ไม่ออก เดิมทีแล้วแส้วินัยมีไว้ลงโทษลูกหลานที่ทำผิดกฎตระกูลรุนแรง แต่เจียงเฉิงไม่ใช่ลูกหลานตระกูลเวินด้วย และเอาแส้มาไล่ฟาดลูกหลานคนอื่นแบบนี้ก็เลวอยู่นะคะ แต่ก็ยังมีเลวกว่าตระกูลเวินก็ไอ้จินกวางซ่านนี่แหละ ซึ่งในนิยายนะ ช่วงนี้เว่ยอิงพยายามขโมยป้ายผ่านทาง แต่ขโมยไม่ได้ เพราะหลานจ้านรู้ตัวก่อน แถมยังคว้างกระบี่เลนทุลีมาอีก แล้วถึงเว่ยอิงจะร่างกายอ่อนแอ แต่ด้วยความที่ว่าเขายังพอมีฝีมืออยู่นะคะ คือร่างโม่เฉียนอีอ่อนแอและมีจินตานอ่อนๆ สามารถฝึกได้ แต่ที่โม่เฉียนอีไม่สามารถพัฒนาได้ เอาแต่ฝึกมนต์ดำนั่นเพราะเอาแต่ตามตื้อศิษย์คนอื่นแถมยังตื้อจินกวางเหยาอีกต่างหาก แต่ตามตื้อในที่นี้อาจจะเห็นจินกวางเหยาเป็นไอดอลเลยก็ได้แหละ พอแอบดูหลานจ้านอาบน้ำเสร็จใช่ไหมคะ เว่ยอิงก็บอกจิงอีกับน้องซือจุยว่าตัวเองแอบดูหลานจ้านอาบน้ำ ซึ่งลูกหลานตระกูลนี้เนี่ยไม่มีใครกล้าแอบดูผู้นำตระกูลหรือผู้อาวุโสอาบน้ำกันหรอก เพราะหลานจ้านเนี่ยไม่มีใครกล้ายุ่งกับพ่ออยู่แล้ว แต่ที่เว่ยอิงกล้าพูดแบบนี้ คือกะจะให้หลานจ้านไล่ตัวเองออกจากกูซู แน่นอนว่าหลานจ้านเวอร์ชั่นนี้หนาหนามากค่ะ หนาจนเว่ยอิงอายไปเลย ก็คือนัทก็เสียใจเลยนะว่าตัวเองไปอยู่ที่ไหนมาตั้งสองปีนะคะ เพิ่งเคยเห็นแบบนี้เนี่ย หลานจ้านผัวดีเด่น อดทนและยังหน้าหนาเพื่อเว่ยอิง ขนาดทำให้อายขนาดนี้ หลานจ้านก็ยังทนเว่ยอิงอีกต่างหาก ซึ่งตอนที่หลานจ้านขึ้นจากน้ำใช่ไหมคะ มีในซีรีส์และในอนิเมะเหมือนในนิยายเลย แล้วทีนี้เนี่ยมันจะเป็นฉากเด็ดเลยก็คือ ตอนหลานจ้านหิ้วคอเสื้อเว่ยอิง แล้วโยนลงบนตั่งนอนใช่ไหม ซึ่งฉากนี้เนี่ยในซีรีส์และในอนิเมะไม่มีเหมือนในนิยายนะคะ แล้วหลานจ้านโมโหนะ ถ้าเป็นชาติก่อน พอเอากระบี่ไล่แทงไม่เหลือแล้ว พอโยนไม่เท่าไหร่ พอกลำกระบี่ด้วย เว่ยอิงก็กลัวจ้าไม่กล้าพูดมากอีก และทีนี้เนี่ยตาก็มองไปเห็นอกนะมันมีรอยตราประทับตระกูลเวิน เว่ยอิงก็ยังงงว่าตัวหลานจ้านมีรอยแส้วินัยได้ยังไง ทั้งทั้งที่หลานจ้านเป็นหลานชายดีเด่น เป็นศิษย์เอก เป็นหยกคู่งามแห่งกูซู เป็นตัวอย่างที่ดีของลูกหลาน เป็นไอดอลของทุกตระกูล นั่นเพราะตอนที่หลานจ้านในชาติก่อน แบกเว่ยอิงมากลับถ้ำ ตอนล้อมล่า ที่พี่ซีเฉินเนี่ยเห็นน้องไปเองกับตากลัวว่าคนอื่นจะตามน้องเจอเลยไปขอความช่วยเหลือจากผู้อาวุโสตระกูลหลานสามสิบสามคนพอไปถึงเห็นหลานจ้านนั่งกุมมือถ่ายพลังปราณให้เว่ยอิงคือพร่ำอยู่ข้างหูว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้วที่เว่ยอิงตื่นขึ้นมาแล้วด่าหลานจ้านว่าไสหัวไปคือสิ่งที่พี่ซีเฉินพูดในวัดกวนอิมเพราะพี่ชายน่ะโกรธแทนน้องที่เว่ยอิงจำไม่ได้ว่าน้องพี่เขาน่ะทำเพื่อเธอขนาดไหนแต่แกก็ยังจำไม่ได้ปล่อยให้หลานจ้านแอบรักอยู่คนเดียวตั้งหลายปีหลานจ้านเอากระบี่ทำร้ายผู้อาวุโสตระกูลตัวเองสามสิบสามคนแล้วก็ขอพี่ชายว่าจะขอส่งเว่ยอิงก่อนแล้วจะกลับไปรับโทษที่กูซูโทษที่ทำร้ายผู้อาวุโสตระกูลตัวเองทีเดียวก็นะว่าฟาดไปหนึ่งทีค่ะแต่นี่สามสิบสามคนฟาดไปเลยค่ะที่นี้ตายได้เลยนะนั่นแหละหลานจ้านแล้วถามว่าไอ้รอยที่อกเป็นรอยประทับตระกูลเวินน่ะมันมาได้ยังไงนั่นเพราะหลานจ้านลาดสังขารไปหาเธอบนล้วนจังกังหาเธอไม่เจอแม้แต่เศษเสี้ยวดวงวิญญาณเจอแต่น้องอาเยี่ยนก็เลยเอาน้องมาแล้วเปลี่ยนชื่อให้น้องว่าหลานซือจุยมาจากกลอนภาษาจีนที่มีความหมายว่าคิดคะนึงถึงท่านผู้มิอาจจะไล่ตามถวิลหาท่านผู้ไม่รู้เมื่อใดจะหวนคืนเห็นไหมคะว่าหลานจ้านจากปรมาจารย์ลัทธิมารเห็นพี่แกหน้าตานิ่งๆแบบนี้พอสร้างตำนานความซึ้งและอีกตำนานหลายเรื่องที่เว่ยอิงยังคิดไม่ถึงมาแล้วตำนานหมาหยอกไก่เว่ยอิงยังไม่เท่ามาเงียบๆพ่อฟาดเรียบนะคะแบบหลานจ้านหลานจ้านเนี่ยกลับมาใช่ไหมคะก็เอาเหล้าเนี่ยมาดื่มเหล้าจักรพรรดิแย้มสรวนมันแรงมากจนแสบอกแต่หลานจ้านก็ยังกินและเข้าใจว่าทำไมเว่ยอิงยังชอบกินเมาแล้วหลานจ้านไปพังหอคัมภีร์หาขลุ่ยพี่ซีเฉินก็เลยเอาขลุ่ยมาให้น้องแต่ที่น้องหามันน่ะมันไม่ใช่ก็เลยคล่วงขลุ่ยทิ้งสุดท้ายพังไปเจอตราประกูลเวินที่ตระกูลหลานเก็บไว้ก็เลยเอาตราประทับเนี่ยมาประทับกระบอกตัวเองสงสารหลานจ้านแต่หลานจ้านไม่รู้นะว่าขลุ่ยผีฟื้นอดีตมันอยู่กับเจียงเฉิงมาตลอดสิบสามปีซึ่งกลับมาตอนที่หลานจ้านน่ะกลับมานอนที่อาสมวิเวกในนิยายนะคะแล้วหลานจ้านน่ะแยกเตียงนอนกับเว่ยอิงแต่เว่ยอิงพ่อลักหลับหลานจ้านโดยการปีนเตียงมุดผ้าห่มซึ่งถ้าเป็นในชาติแรกนะหลานจ้านจะถีบเว่ยอิงออกจากกูซูแน่นอนไม่พอเอากระบี่ไล่แทงบีหลานจ้านไม่ทำค่ะไม่พอยังถามว่าเจ้าจะลงไปไหมเว่ยอิงไม่ลงแถมยังหยอกหลานจ้านอีกว่าเจ้าก็รู้ว่ามันจะมีเหตุการณ์แบบนี้คือโม่เฉวียนอีชอบผู้ชายไงเดิมแล้วเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะคิดว่าหลานจ้านไม่รู้ว่าตัวเองคือเว่ยอิงแต่ความจริงแล้วหลานจ้านรู้มาตั้งนานแล้วพอว่าเธอน่ะโป๊ะดันเป่าขลุ่ยเพลงวังเซียนบนเขาพระสังกระจายหลานจ้านถามว่าเจ้าไม่ลงแน่นะหลานจ้านใช้วิชาสะกดไม่ให้เว่ยอิงขยับแล้วให้เว่ยอิงนอนบนเตียงแล้วก็นอนบนอกตัวเองซึ่งเว่ยอิงก็อึ้งนะคะไม่คิดว่าหลานจ้านพี่แกจะกล้าขนาดให้เว่ยอิงนอนบนตัวได้ แล้วหลานจ้านเนี่ยเว่ยอิงคิดว่าเออถ้าหลานจ้านเนี่ยไม่ใช่ผีเข้าสิงก็ข้านี่แหละผีเข้าสิงอะไรอย่างเงี้ยก็คือแปลกเหมือนไม่เหมือนชาติที่แล้วอ่ะเพราะเว่ยอิงจำได้ว่าชาติก่อนความสัมพันธ์ของตัวเองกับหลานจ้านไม่ได้ดีอยู่แล้วแต่ที่จริงคือหลานจ้านรักเธอมาตลอดยี่สิบปีนะจ๊ะไม่มีวันไหนไม่รักเธอแต่พ่อปากหนักไปหน่อยนี่แหละค่ะตำนานการลักหลับและนิสัยชอบนอนบนตัวของหลานจ้านชอบเอาหลานจ้านมาทำเป็นเบาะรองนอนจนกระทั่งเป็นผัวเมียกับเว่ยอิงยังเอาหลานจ้านมาทำเป็นเบาะนอนนี่แหละค่ะเป็นเวอร์ชั่นในนิยายที่ในซีรีส์ในอนิเมะไม่มีฉากลับหลับของเว่ยอิงที่ลักหลับหลานจ้านนั่นแหละค่ะนี่แหละค่ะผัวดีเด่นหลานจ้านก็จบตอนที่สามในนิยายไปค่ะเพราะเดี๋ยวตอนที่สี่ตอนถัดไปจะเป็นช่วงตอนย้อนอดีตในนิยายเราก็มาดูกันว่ามันจะมีฉากไหนตรงกับในนิยายมีในนิยายมีในซีรีส์มีในอนิเมะหรือเปล่าแล้วก็จะบอกว่าฉากลักหลับหลานจ้านเนี่ยมันก็ไม่มีทั้งในซีรีส์และในอนิเมะเลยค่ะแต่ฉากลากลงเขาน่ะมีในอนิเมะเนาะยังไงถ้าใครชอบคลิปของนัทก็สามารถกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้นัทได้ถ้าใครอยากจะเลี้ยงขนมนัทเนี่ยก็สามารถกดปุ่ม donate ตามที่นัทแปะไว้ในคลิปได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ
Dan hampa, tiada yang kurasa mencinta.